อ้าววันนี้ไอ้เหนือ ทำอะไรครับไอ้เหนือครับ ไอ้เหนือทำอะไรอยู่ครับ
ทำการบ้าน
เยี่ยม
อยากจะหาน้องเมืองน้องไม้อ่ะ
เหรอไอ้เหนือจะโทรหาน้องบิงน้องไม้เอาระบายสีก่อน ระบายสีเยอะๆต้องรอก่อน
พ่อ จะช่วยหาน้องเมืองน้องไม้อ่ะ
ครับเนี่ยเนี่ยเดี๋ยวถ่ายลงเนี่ยเดี๋ยวถ้าลง YouTube นะ โอเคไหม
จะจะช่วยหาน้องเมืองน้องไม้ ก็ยังเป็นสีดำ
แก้วน้ำแก้วน้ำเป็นสีอย่าง
ฮะ
แก้วน้ำต้องเป็นสีส้มก้าสีอย่างดี
สีสีดำ
โอเคเอาสีดำไปเลย ว้าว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 